ระหะโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปาปัง
มหาเถรานัง
มหาเถรานัง
อโหสิ
อโหสิ
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปาปัง
มหาเถรานัง
มหาเถรานัง
อโหสิ
อโหสิ
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปาปัง
มหาเถรานัง
มหาเถรานัง
อโหสิ
อโหสิ
บาปกรรมอันใด
บาปกรรมอันใด
ที่เป็นอกุศล
ที่เป็นอกุศล
ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เคยประพฤติล่วงเกิน
ได้เคยประพฤติล่วงเกิน
ในองค์หลวงพ่อ
ในองค์หลวงพ่อ
ด้วยความประมาทพลาดพลั้ง
ด้วยความประมาทพลาดพลั้ง
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
รู้อยู่ก็ตาม
รู้อยู่ก็ตาม
ไม่รู้ก็ตาม
ไม่รู้ก็ตาม
ตั้งใจก็ตาม
ตั้งใจก็ตาม
มิได้ตั้งใจก็ตาม
มิได้ตั้งใจก็ตาม
ต่อหน้าก็ตาม
ต่อหน้าก็ตาม
ลับหลังก็ตาม
ลับหลังก็ตาม
ขอองค์หลวงพ่อ
ขอองค์หลวงพ่อ
ได้โปรดเมตตา
ได้โปรดเมตตา
อโหสิ
อโหสิ
งดโทษซึ่งล่วงเกินนั้น
นั้น
อย่าได้เป็นบาปเป็นเวร
อย่าได้เป็นบาปเป็นเวร
เป็นโทษเป็นภัย
เป็นโทษเป็นภัย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และเพื่อความเจริญ
และเพื่อความเจริญ
เพื่อความงอกงาม
เพื่อความงอกงาม
เพื่อความไพบูลย์
เพื่อความไพบูลย์
ในชีวิตของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในชีวิตของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในอนาคตเบื้องหน้า
ในอนาคตเบื้องหน้า
และกาลบัดนี้
และกาลบัดนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะได้บำเพ็ญกุศล
จะได้บำเพ็ญกุศล
ประชุมเพลิง
ประชุมเพลิง
สรีระของหลวงพ่อ
สรีระของหลวงพ่อ
บุญอันใด
บุญอันใด
กุศลอันใด
กุศลอันใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ร่วมกัน
ได้ร่วมกัน
ประพฤติกระทำมา
ประพฤติกระทำมา
ตั้งแต่ต้น
ตั้งแต่ต้น
จนถึงกาลบัดนี้
จนถึงกาลบัดนี้
ขอถวายบุญกุศลนั้น
ขอถวายบุญกุศลนั้น
บูชาพระคุณหลวงพ่อ
บูชาพระคุณหลวงพ่อ
ขอให้หลวงพ่อ
ขอให้หลวงพ่อ
จงเข้าถึงความสงบอันเกษม
จงเข้าถึงความสงบอันเกษม
คือมรรคผลนิพพาน
คือมรรคผลนิพพาน
ในอนาคตการ
ในอนาคตการ
อันใกล้นี้เถิด
อันใกล้นี้เถิด
สาธุ